โอเคครับผมเราก็มาถึงจุดเบิ่งดาวบนดินนะครับภูพันน้อยนะครับ
จริงเหรอ
เราไปดูบรรยากาศรอบๆเลยฮะเป็นไงบ้าง ภูพันน้อยก็จะเป็น มีจุดชมวิวหลายที่นะครับ ข้างล่างนี่คือแบบวิวสวยมากนะฮะแต่ต้องมาแบบช่วงแดดอ่อนๆหน่อยนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะอากาศก็เย็นๆแซมร้อนนิดนึง ครับผม เราก็เดินขึ้นมาจนได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาน้ำกินนะ เพราะว่าถ้าแถวนี้ไม่มีร้านน้ำขายระหว่างทางนะพวกเราจะไปหาน้ำกินกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรา ร่างกายขาดน้ำนะครับไป <laughs> แล้วก็ดูโอเปิลนะครับโอเปิลตอนนี้แบบ นั่นนะนั่งคุยกับใครไม่รู้คุยกับแฟนนะฮะ ลืมชวนแฟนมานะฮะ มีแฟนมาเที่ยว ก็จะ โดนงอนหน่อยๆนะครับ เราก็จะพาเขากลับสู่ วงเวียนชีวิตเขาเหมือนเดิม <laughs> ดูหน้าตาเขาก็จะแบบ เพื่อนพากูกลับที่ อันนี้ นี่ก็จะเป็น โอเปิลนะฮะ เราก็จะ แอบถ่ายเขานะครับโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะฮะ
ไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
ไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
เรียกเขาเรียกเรียกเรียกมา
โอเคเราเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับไปหา water drink กันนะฮะ น้ำดื่มน้ำดื่ม อะไรวะ เป็นตากล้องเราต้องไวนะฮะ โอเคครับตอนนี้เรากำลังเดินโดยใช้ความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อที่เราจะลงไปถึง พื้นอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่ควรใช้ความเร็วเกินกว่านี้นะครับจะมีป้ายจับความเร็วอยู่เราอาจจะได้เสียค่าปรับนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ความเร็วแค่ แค่นี้พอนะฮะห้ามใช้เกินนี้นะฮะ จะมีกล้องตรวจจับความเร็วอยู่นะใครเดินเร็วก็จะโดนปรับข้างล่างจะมีด่าน เนี่ยครับถ้าถ้าติดเลนเนี้ยอย่าไปจี้เขามากนะครับแล้วก็พยายามอย่าแซงนะครับมันเป็นแรงเลนห้ามแซงนะครับอยู่บนเขาห้ามแซงนะฮะ เนี่ยสมมติรถจอดอยู่ข้างทางอย่างเงี้ยเราเราต้องตีเปิดไฟเปิดไฟออก
ไม่รู้จะ บาก
เนี่ยฮะรถเร็วจะชิดขวานะฮะรถช้าจะชิดซ้ายนะครับผม
ตู้ตู้อยู่น้องประจานเดิมนะ
ว่า อืมถ้าใครถ้าใครแบบ มีเงินหน่อยก็แบบเช่ารีสอร์ทนะครับอันนี้จะเป็น Open Air นะครับ Open Air คืนละห้าร้อยนะครับ นี่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อห้องพักได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ตรงใต้ description ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะ ดูกันว่าแถวนี้มีอะไรให้เราชมบ้างครับ คือตอนนี้ เดี๋ยว เสียงกุญแจตะกล้องไม่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมากเลย
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
เราก็เจอ นักท่องเที่ยวชาวพม่าแล้วนะครับ เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามเขาว่ามาเที่ยวเป็นไทยไทยเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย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  ก็เขาเขาสงสัยเขากลัวเรานะครับ เราเขามาคนเดียวเขาไม่ชินเรามาเยอะเขาอาจจะกลัวโดนตีนอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปเดี๋ยวฮะอย่ายุ่งกับเขาเลย ปล่อยเขาไป พูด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  มันแปลกๆนะครับภาษาบ้านเขาก็คล้ายๆ แถวผมอยู่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น บัว บัวแล้งน้ำนะครับจริงๆมันเป็นบัวแล้งน้ำนะครับมันไม่มีน้ำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปสงสัยว่าทำไมไม่มีน้ำนะ ชื่อมันก็บอกแล้วบัวแล้งน้ำนะครับ ตอนนี้ก็มีจัดกิจกรรม นันทนาการ สำหรับเด็กๆที่จะมาเข้าค่ายนะครับ ใครจะมาก็มาได้นะครับเดี๋ยวผมนำทัวร์ให้ทริปคนเอ่อเดี๋ยวผมนำเป็นไกด์นำเที่ยวให้คนละห้าพันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะฮะ ห้าพันกันเองนะครับผมน้ำข้าวหาซื้อกินเองนะครับผม ไป <laughs> เราไปต่อกันเลยป่ะ นี่นี่นี่ครับเราเราก็เจอนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาแล้วครับ ภาษาที่เราใช้เรียกกันนะครับเรียกคนนะครับเราเรียกว่ามาค่ำมาค่ำมาค่ำ มาแต่ซี่ มาแต่ซี่
不笑那个。
โอ้ โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุบะอุบะ
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรครับคุณเจฟ
เออเขาบอกว่าอยากกินกล้วยนะครับ <laughs> เวลาเขาอยากกินกล้วยเขาจะสื่อถึงลิงก่อนนะครับกิ๊กกิ๊กกิ๊กนี่คือกินกล้วยนะครับเขาจะกำลังจะไปกินกล้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะตามไปดูชีวิตเขา
ถามเขาได้ไหมครับว่าเขามาจากไหน
เออ ฮัมฮัมฮัม มาแต่สิ อ๋อ บอกเลย
สรุปเขามาจากไหนครับคุณเดฟ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปไปห้องน้ำกันก่อนนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูเด็กเข้ากิจกรรมกันครับตอนนี้เรา เงียบ
เราต้องเงียบนะครับช่วงนี้
จริงอะไรคิดจะสร้างสรรค์นะ
ก็บรรยากาศก็ดีนะช่วงนี้ก็ มึงจะรีบไปไหนนะถ้ากล้องมึงใกล้เกินกูไปละ
เอาไปไกลจัง ไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอมันซูมมันซูมหน้าเกินไปไง นี่เป็นห้องสุขาเออเดี๋ยวเราไป ไปซื้อน้ำไหม กินไหมเออเดี๋ยว อ่าไปหา
ที่ที่มีร้านน้ำด้วย
ที่นี่มีร้านน้ำตรงนี้ตรงเดียวน่าจะที่เดียวนะครับ
ตอนนี้เรา เราจะรอดตายแล้ว
แล้วนอกจากนี้ก็ไปเซเว่นนะฮะ อ่าเราก็ได้น้ำมานะครับเป็นสปอนเซอร์นะฮะตอนนี้เติมพลังก่อน โอเค อันนี้ น้ำเขียวครับ เบิ้งกินอะไร กินอะไรครับ
是的，เหมือนเหงาอย่างนี้ฮะ
โอเคครับเราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับ ก่อนเดินทางเราก็มี warm up กันนิดหน่อยฮะ
บุรี
อันนี้เป็นการ warm up จะได้เดินต่อได้ไกลๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นท่า warm up มาตรฐานนะฮะ
มือนี้ต้องว่างไม่ค่อยหา
โอเคเดี๋ยว เรามาเข้าหลักสูตรกันเลยนะฮะเดี๋ยวเปิ้ลจะสอนท่า warm up นะครับก่อนเดินทาง เราจะได้ มีกำลังในการเดิน โอเค ไอไอมือซ้ายนี่คือแบบเวลาเราเดินสะบัดมือใช่ไหมมันจะได้แบบ เออมือไม่ชานะอ๋อบกรถบกรถ
โบกรถไง
เนี่ยคุณใบเตย
นี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนนะครับ
อันนี้สวัสดีนะครับ
สัมภาษณ์เขา
ทักทายหน่อย
Hey.
เอ๊ะ อันนี้ชาวอะไรครับ
ถามเขาเลยว่าเขามาจากไหนครับ
Baby girl
อะไร
มาแต่สี มาแต่สี
Vad sa du?
เอียงวะ
เขาพูดว่าไงครับคุณเดฟ
เขาบอกว่า
อย่าสอดเด้อเขาว่า
อย่าสอนรู้
จะสอดู
เออสอนเห็นหนังเขาไว้อย่าถาม
เอ้า ภาษาอะไรครับเนี่ย
มันเป็นภาษาสวีเดนกลางนะครับผม
อ๋อ
เป็นอยู่ทางภาคใต้เอ้ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสวีเดนนะเขาจะพูดว่า yes หรือ
ถามเขาได้ว่าเขาพักอยู่ไหนครับ
อยู่เมืองเดส เขาอยู่ที่ อะไรอะไรมามา
เขาตอบอย่างวะ
แหมมะแหมมะ
เห็นไหม
อ่าแต่ว่าภาษาจริงๆมันจะเป็นคำว่าหำมานะครับ
อ๋อ
ทำมา
เขาชอบอาหารไทยไหมครับ
เออเออ
ไทยฟูดไทยฟูด
you look you like food
ไทยฟูด
like food
No.
no เขาไม่
Men inte idag.
เขาไม่กินอาหารไทยนะครับยกเว้นส้มตำนะครับ
อ๋อ
Idag.
เขากินพวก ด็อกนะพวกหมาอะไรเงี้ยหมาย่างอะไรเงี้ยมาอ๋อไม่ใช่เหรอ
เวียดนามวะ
มาล่ามาล่ามาล่านะ
สวีเดนสวีเดนสิสั่นปะ
เป็นหมาล่า
บอกเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไป warm กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะฮะอันนี้จุดตรง
ถามพี่เขาว่าเขาเขาจะไปกับเราไหมครับ
ยังไม่จบอยู่
ขอไลน์ดิขอไลน์ขอไลน์
เขาเขาจะไปกับเราหรือเปล่า
จีบหน่อยจีบหน่อย
Here we go
No.
เนาะ
อ้าว
จีบหน่อยจีบหน่อย
เขาเขาอยู่นี่เหรอ
อยู่นี่เหรอ
Nej, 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 nej.
อยู่ในนี่เขาอ่ะอยู่ในนี่ในนี่ในนี่
อ๋อ โอ้ โอเคไม่เราจะไม่รบกวนเขาแล้วครับงั้นเราจะเดินทางต่อ
ครับผม เราจะไปแล้วครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเซนชี ทักคน
ไปครับ
ไปทัก หนึ่งคน
พักคุย
แล้วเราจะไปด้วยกัน โอเค let's go ระหว่างเดินทางมานะครับ
อันนี้เรา
เราก็เจอกับซุ้มไก่ตีที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะเราจะมา
อะไรอยู่
เอ่อรีไซเคิลใหม่นะครับ เป็น เอาแกะออกแกะออกปกติเขาไว้ขังไก่เพราะซึ่งไก่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะสองตัว ไก่ฟางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหรือไม่ก็ อยู่ที่ความขยันนะ เดี๋ยว ไปไหนกันเนาะ
ลงเขาไหม
ทางนู้นมีไหมฮะ
ลงเขา
ตรงนู้นมีบอก
ตรงสะพานนั่นไงยังไม่เข้าไป
อ๋อไปเดี๋ยวเราไปดู จุด ชมวิวกัน อีกที่หนึ่งนะครับ
อารมณ์นี่หา
อันนี้เป็นหมอกเอ่อหมอกที่เขา เมคขึ้นมานะครับ เพื่อให้ได้กับบรรยากาศตอนเช้า จริงๆหมอกจะมีตอนเช้าตรู่นะฮะ นะครับผม อันนี้ก็เป็นหมอกที่เขาเมคขึ้นมานะครับ จากการ ใช้ไฟแช็กหนึ่งอันนะฮะ
ครับค่อนข้างสมจริงนะครับ
จริงมากเลยฮะ คือแบบตอนนี้มันปกคลุมไปหมดแล้ว โน่นนะฮะเขาเมคเขาเมคตั้งแต่ตรงนู้นนะเห็นไหมนั่นนั่น แต่ว่านู่นนู่นนะครับนะเมคตั้งแต่หมู่บ้านตรงนั้นนะครับเมคมาเลยแบบ
อื ม
สร้างขึ้นมาเลย ตอนนี้เขาก็จัดกิจกรรมกันอยู่ครับ เราก็จะไม่เสียงดังนะครับ
เราจะเข้าไปสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอครับ
เราจะยังไม่สัมภาษณ์นะครับ เพราะว่าเขายังไม่เสร็จกิจกรรม
แล้วก็เดินต่อแถวกันไปเอาข้าว แล้วก็กลับมานั่งที่เดิม
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะกลุ่มนั้นเรียบร้อยเลย
เออเออปิ่น
ลุกเลยกลุ่มนี้
แห่ แคน หอยแล้วก็เติม
จุดผาชี้เมืองนะครับผม ถ้าเราไปยืนตรงนั้นเราต้องชี้เมืองนะครับ เดี๋ยวเปิ้ลจะสาธิตให้ดู
เรียกไอโอมาเลย
เปิ้ลสาธิตผาชี้เมืองนี่ต้องทำยังไง อ่ะนี่ไง ผาชี้เมือง พอไปถึงปุ๊บก็ต้องชี้เมือง
ไอ้มันนักข่าวจุดเกิดเหตุ
นี่นะครับเปิ้ลเดี๋ยวเปิ้ลสาธิตให้ดูนะครับชี้เมืองเป็นไง
ต้องทำหน้าซื่อๆเลย
นี่คือจุดเกิดเหตุ
เกิดเหตุ เอฟ
อ่ะ
หิวแดกข้าว
โอเคครับ ตอนนี้เราจะกลับอุดรกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไป พักผ่อนกัน